เวลา17.15น,นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสม,เด,ะนนะมสะเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังพราอุโบสถพระธาตุศิสิศรรณารามในพระบรมมหาราชาวังในการพระราชพิธีพืชจมงคลพุทธศักราช2568 สรงรับกระทงดอกไม้จากเจ้าพนากักงานพระราชพิธีแร้ทรงวางบนผ่านหน้าฐานชุกชีแล้วทรงจุดทูปเทียนเครื่องนำมัสก,การ้ายที่นั่งลาทรงจุดเทียนห่วงบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรทรงจุดทูปเทียนเครื่องนำมัสก,การไทยที่นั่งบูชาพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแลปพระพุทธเลิศล,ล่านภาลัย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดทูปเทียนขึ้นนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดทูปเทียนขึ้นนมัศการทองทิศที่หน้าธรรมศาิลาทรงศีลพระราชวชิระโมลีผู้ช่วยเจ้าทานสงถวายศีลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุไรทรงพระพุทธปฏิมาชัยวัตรรัชกาลที่9ปาระคันธนราชองค์ใหญ่รัชกาลที่ส0ระคันธ จีนดั้งรัชกาลที่ส0ประคันธร,ราชจีนยืนรัชกาลที่สิบประคันธร,ราชบันไดรัชกาลที่ส0บประคันธร,ราชรวงข้าวรัชกาลที่10บรับบัวเข็มรับผลเทพพระครูสุภราชและทรงปราบพรมตื้นต่างๆทรงโปรยดอกไม้และถวายองมาลัยที่ตะกุทธร,รูปทุกองค์ พระทรงจุดทูปเทียงบูชาพระคันธาราชส่งอธิษฐานขอความสมบูรณ์แห่งพืชผลของราชาอาณาจักรพระมหา,าทัชครูพิธีศีพิจุดที่คุณประธานระครูพรามอ่านประกาศพระราชาพิธีพืชชมงคลประสงค์11รูปเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นทรงหลังน้ำสังทรงเจิมนายประยุนอินสกุลปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งทำหน้าที่พยาแรกนาและประธานพรทธรรมรงกับพระแสงประตัดแล้วทรงหลังน้ำสังทรงเจิมผู้เป็นเทพีในการแรกนาขอนประกอบด้วยเทพีคู่หาบทองได้แก่นางสาวธีรดาวงกุฎเลาะหลักลวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการกรมส่งเสริมการเกษตรและนางสาววรพรวิไัยมากเจ้าพนักงานธุรการชำนาญงานกรมวิชาการเกษตร เทพีคู่หับเงินได้แก่นางสาวจนทิสาอารีสเวตดนายสัตวแพทย์ชำนาญการสำนักการประธานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติและนางสาวอภิชายาภูแสงนัะพิชาการตรวจสอบบัญชีปฏิบัติการกรมตรวจบัญชีสหกรณ์พระราชพิธีเพื่อชมมงคลจรดพรานังคันแรกนาควันเป็นพิธีการเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญเกษตรกร จัดขึ้นในเดือน6ของทุกปีเป็นระยะเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของคนไทยแต่ไม่ได้กําหนดวันที่แน่นอนส่วนจะเป็นวันใดในเดือน6หรือเดือนพฤษภาคมที่มีเลือกยามที่เหมาะสมก็ให้จัดในวันนั้นพระราชพิธีพืชชมงคนจตุตถนานรันแรกแนวขวัญเป็นพระราชพิธีสองพิธีรวมกันคือพระราชพิธีพืชชมงคลเป็นพิธีสงจะประกอบพระราชพิธีวันแรกหน้าพระอุโบสถับพศีรัตนศาสดารามกับพระราชพิธี จะประกอพนังขันแรกนาฝวันเป็นพิธีพรามณ์จะประกอบพระราชพิธีในวันรุ่งขึ้นน้มนตลนพิธีท้องสนามหลวงพระราชพิธีเพื่อชมองคนเป็นพิธีทําขวัญพืชพันธัญญาหารโดยพระมหากษัตริย์ทรงอธิษฐานเพื่อความบุดมสมบูรณ์ของพืชพันธัญญาหารแห่งราชาอาณาจักรไทยโดยข้าวถือเป็นอาหารหลักของประชาชนในภาษาบาลีเรียกว่าปุกพันณะหรือปุกพันณะ หรือปลุกพันธุ์ชาติส่วนพืชอื่นๆที่เป็นอาหารเรียกว่าอปารันนัหรืออปารันชาติหมายถึงพืชจําพวกถั่วงาเป็นต้นเรียกควบทั้งสองอย่างว่าบุพพันธ์อปรันชาติหมายถึงพืชที่เป็นอาหารทุกชนิด